สวัสดีนะครับ ก็กลับมาพบกับผมครั้งนะครับในเกม Star Citizen นะครับอันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ test อีกแล้วนะครับ กับยานลำใหม่อีกหนึ่งลำนะครับเขาไปเอามาถ่ายก่อนก็แล้วกันนะครับ <laughs> ซึ่งจริงๆก็หลายคนก็คงจะพอรู้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ทุกครั้งที่เรามีงาน IE นะครับ หรือ Intergalactic Expo เนี่ย มันมักจะมี unit ใหม่เนาะ มาหนึ่งตัวเสมอนะครับ มันจะเป็นยานหรือเป็นรถ หรือบางทีอาจจะเป็น หุ่นยนต์ก็ได้ใครจะไปรู้ แต่มันจะต้องมีใหม่หนึ่งอันเสมอนะครับ โอเค สำหรับยานที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ ก็เป็นของ Crusader Industrial ชื่อยานว่าIntrepid นะครับ เป็นหนึ่งในยาน starter ลำใหม่นะครับสำหรับผู้เล่น โอเค ตรงนี้ทุกคนจะถามว่าแล้วมันราคาเท่าไหร่คำตอบคือกูไม่รู้ <laughs> มันยังไม่บอกนะครับ จะรู้อีกทีคือวันที่เป็นงาน Expo เลย แต่คิดว่าเป็นยานที่มีการขายตลอดเวลานะครับ แล้วก็ราคาคงไม่ได้สูงมาก โอเค มาถึงประมาณนี้นะครับ ก็หลายคนเห็นมันครั้งแรกก็คงจะบอกว่ายานส้นตีนที่อะไรวะ <laughs> ทำไมมันไม่สมมาตรมันไม่เท่ากัน นะครับ แล้วก็บางคนบอกว่ามันเป็นยานที่ทุเรศมากอะไรอย่างนี้นะหน้าตาบางคนอาจจะมองว่าอย่างนั้น แต่ว่า ผมลองเอาไปเล่นในระดับหนึ่งแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับเอาเป็น starter ship นะครับ โอเค อันนี้ผมใช้มุมกล้องลอยอยู่บนฟ้าเนาะ มันเลยดูไม่ได้ใหญ่นะครับ มันจริงๆมันก็กลางๆนะครับ ยานมันออกแบนมากกว่านะครับ แต่ถ้าถามว่าเทียบขนาดตัวจริงๆมันเท่าไหร่นะ มันก็คือขนาดเดียวกับF8 นะครับ F8 Lightning เลยนะครับ มันจะแทบจะเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ เพียงแต่ว่าไอ้นี่มันบานกว่านะ F8 มันจะแบนไปข้างหลังเนาะ โอเคสำหรับ Intrepid เป็นยานอะไรนะครับ ข้อมูลที่ออกมาเนี่ยก็มีแค่เขียนแค่ว่ามันเป็นยาน เชิง Interstellar ไม่เรียกว่า Interstellar เรียกว่าเป็นยาน cargo ดีกว่านะครับ คือยาน cargo ที่นี้ไม่ได้หมายความว่ามันจะจุได้เยอะนะครับ แต่ว่าเหมาะการใช้ขนส่งสิ่งของนะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งของขนาดเล็ก เนาะ มีความสามารถในการป้องกันตัวที่ดีนะครับ ความป้องกันตัวคือไม่ใช่ความสามารถในการไล่ยิงชาวบ้านเขานะครับ ความสามารถในการ เอาตัวรอดนะครับ เพราะว่าบริษัท Crusader เนี่ยมันโดนพวก Pyro เนาะ Zero Threat เนี้ยไล่กระทืบบ่อยนะครับ งั้น System Crusader ยานของ Crusader ก็จะเป็นยานที่เน้นการ defense สูงมากกว่าเนาะ มาถึงขนาดนี้นะครับ ทุกคนก็จะมองว่าหน้าตามันเนี่ย มันจะคล้ายๆยานสองลำนะครับเอามาฟิวชั่นกัน ใช่ครับ มันคล้ายหนึ่งครับ มันคล้าย FSR นะครับ Mercury Star Runner แล้วก็คล้าย Ares นะครับ มันคล้าย Ares ยังไง ก็คือย้ายมุมมองปกติ อันนี้นะครับ มีปืนมันอยู่เอียง เพราะว่า Ares เนี่ย ปืนจะอยู่เอียงมาทางขวานะครับ แต่ว่า Ares เนี่ย ห้องนักบินมันอยู่ตรงกลาง ไอเนี่ย ห้องนักบินอยู่ทางซ้าย แต่ท่อยิง missile มันอยู่ตรงกลางนะครับ โอเค อันนี้ patch ที่ผมถ่ายนี่คือได้ buff แล้วนะครับ จากวันก่อนนะ คือ 2 วันที่แล้วเนี่ย จริงๆมันมาเนี่ย ปืนยาที่เขาให้มานะครับ จะเป็นปืนไซส์3ยานลำนี้มีปืนกระบอกเดียวคือกระบอกอยู่ข้างหน้านี้นะครับ เป็นปืนไซส์3ซึ่ง หลายคนก็คนบ่นกันระนาวเลย คนที่ทดสอบว่ามัน firepower เนี่ย มันน้อยเกินไป แล้วด้วยความที่ว่ามัน คุณมีแค่นี้ทั้งลำอ่ะ คุณให้ไซส์3มา มันเอาอะไรไม่อยู่นะครับ ตัวโอล่าตบตายได้ง่ายนะครับ แต่ว่าเขาก็เลยเปลี่ยนแม่งเลยเป็นไซส์4ครับ ซึ่ง ดูสมมาตรขึ้นนะ <laughs> ดูเหมาะตัวมากขึ้นนะครับ ก็โอเคนะครับ มีกระบอกเดียวพอไหมสำหรับผมคือพอนะ คนอื่นอาจจะไม่พอนะครับ เดินรอบยาน ยานไม่ได้สูงนะครับ ยานค่อนข้างเตี้ยนะครับผมมองที่ตัวละครเราเห็นปะประมาณระดับอกตัวเรานะครับ สมมติใต้ยานต้องคลานนะครับ นั่งไม่ได้ นั่งมันแทบจะปิดเลย เนี่ย แต่ว่ามันได้นะครับ โอเค รอบยานเนี่ย เรา interact ได้แค่ 4 จุดนะครับ จุดที่ 1 ก็คือ cargo bay นะครับ จุดใส่สินค้า ซึ่งลำนี้จุดใส่สินค้าเนี่ย จะเก็บเป็น internal ซึ่งการเก็บสินค้าเป็น internal นี่มีข้อดีตรงที่ว่า แน่นอนครับ คุณไม่โดนปล้นนะครับ คุณไม่โดนฉกไปง่ายๆแน่นอน 2เอ๊ะไม่ได้เสียงอะไรคิดเอง2คือเป็นเรื่องเหมือนการ protection damage ของ cargo นะครับ ยานที่มี cargo ข้างนอกอ่ะ มันมีเรื่องความเสียหายได้นะครับว่าโดนยิงใส่อะไรเงี้ย แต่ยานที่มี cargo ข้างในมัน safety อย่าง Freelancer เนี่ยนะครับ จะมี cargo อยู่ข้างใน มี cargo protection ซึ่งมันจะดีกว่า ต่างกับ Cutlass เนาะ Cutlass ก็มีอยู่ข้างในแต่ Cutlass ไม่มี cargo protection นะครับลำนี้ก็น่าจะมีเนาะ โอเคเรื่องมันเรื่องจิ๊บจอยนะครับปุ๊บ เราจะมี cargo สองฝั่งนะครับ ซ้ายขวา ใส่ได้ 4 SCU นะครับ ซึ่งคุณจะต้องใส่ไปกล่อง SCU เท่านั้นนะครับ ใส่กล่อง ถ้าไม่กล่องแนวยาวกล่อง 2 น่าจะได้นะ แต่กล่อง 4 ไม่ได้แล้วกล่อง 4 มันแบนนะครับ มันไม่ได้แน่นอน ก็ใส่ได้แค่กล่อง1 SCU นะ คล้ายๆเหมือนกับว่าเวลาคุณเอาของไปแปะใต้ Aurora หรือว่า Mustang นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น2 rack เนาะ โอเค หมดแล้ว อันนี้คือทำมาคือ fuel access ได้นะครับจะเอาท่อเติมเชื้อเพลิงมา ปึ๊บ วิธีเข้ายานจะเข้าจากฝั่งซ้ายเท่านั้นนะมีทางเข้าออกทางเดียวนะสองทางก็ได้คือทาง cargo นะ cargo เราสามารถเข้าไปถึงข้างในยานได้นะครับ เปิดมา อันนี้ผมค่อนข้างชอบนะครับ คือ กดมาแล้วเนี่ยบันไดเลื่อนมาแล้วเราเลื่อนลงมาอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลา interact แบบรอมันเปิดมา interact เข้าไป มันใช้เวลาแอนิเมชันมันเยอะไปแต่ถ้าเปิดเป็น ramp เงี้ยเป็นบันไดอ่ะแล้ววิ่งมาเลย น่าจะดีกว่านะครับ ปิดเข้ามาปุ๊บ ข้างนอกนี่ดูเหมือนยานเล็กนะ แต่ข้างในพื้นที่มันกว้างใช้สอยกว้างคุ้มมากนะครับ โอเคเข้ายานมาถ้าไปฝั่งซ้ายนะครับ ปั๊ด ปั๊ด อ่ะก็จะเป็นห้องนักบินครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยเดินไป เราเดิน เข้ายานมาใช่ไหม ห้องแรกนี่ Habitation อยู่อาศัยนะครับ มาปุ๊บ ก็จะมี2โซนเนาะ อันนี้ทางขวาก็ ตู้ไปปาเต้กินข้าวมีตู้เย็นนะครับ นั่งได้เนาะ ถ้าห้อง Habitation เข้ามาประตูแรกที่คุณเจอนะครับที่อยู่คือห้องส้วมนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดตัวละครคุณขี้อยู่แล้วมีเหตุส้นตีนอะไรขึ้นนะคุณลุกขึ้นแล้วก็วิ่งไปห้องนักบินได้เลย <laughs> โอเค แล้วทางนี้ก็จะเป็นที่นอนนะครับ ส่วนอันนี้ไม่ใช่ Escape Pod นะ อันนี้คือ ที่ห้อยเสื้อผ้าเรานะครับ อันนี้ที่นอน ส่วนนี้คือ rack อาวุธนะครับ แล้วก็ เปิดปิดลิ้นชักตรงนี้ได้ก็ได้เป็นที่วาง magazine เรานะครับ ที่วางอาวุธเราเนี่ยก็จะวางอาวุธไซส์3ก็คืออาวุธประทับบ่านะครับ ทางซ้ายได้ไรเฟิลตรงนี้นะครับ ปืนพก multi-tool ก็วางข้างบนนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้คุ้มๆนะ ใช้ transport คนก็ใน system ก็ถือว่าดีนะครับ ถัดมานะครับ ออกจากห้องพักอยู่อาศัยใช่ไหม ถ้าไปทางขวาก็ไปห้องนักบินไปทางซ้ายนะครับ คือส่วนของ Engineering นะครับ ห้องเครื่องยนต์เรานะครับเปิด ย้ายแค่นี้มีห้อง Engineering นะครับ ขนาดก็ ก็กว้างหน่อยนึงนะ โอเค ในห้อง Engineering นะครับ ก็เป็นส่วนที่เอาไว้ access component ยานนะครับ ฟิงอยู่ที่ทั้งหมดเลยนะครับ Cooler Shield Power แบตเตอรี่ยังไม่มี Quantum Drive เอาเป็นว่าสักเบอร์ยาเรือรบอยู่ในฝานี้นะครับ ทั้งหมดเลย ทุกอย่าง component ทุกอย่างเป็นไซส์1นะครับ อย่างละ1ชิ้นทั้งหมดนะครับ โอเค คุณจะมีโต๊ะ Engineering นะครับ อยู่ตรงนี้ ซึ่ง coming soon นะครับ แล้วก็คุณจะสามารถ access cargo ของคุณนะครับ terminal เนี่ย ได้จากตรงห้อง Engineering นะครับ อย่างนี้ใช่ไหมฝาเนี่ย คุณก็กดเปิดปุ๊บ ดังนั้น คุณสามารถเอาของที่อยู่ในนี้ออกมากองนี้ได้ดังนั้นคุณแปลว่า ถึงแม้ว่ายานมันเขียนว่า8 SCU ใช่ไหมก็เนี่ย4ร่องนะครับแต่คุณสามารถขน ย้ายเข้าไปในตัวยานเนี่ยถ้า ไม่สนใจอะไรมากนะและใช้พื้นที่คุ้มหน่อยก็น่าจะได้สัก12นะครับ12 14หรือ16ก็ได้ใครไม่รู้นะครับ มันคงยัดได้แหละนะครับเรียงกันให้ดีก็แล้วกันถ้ามันไม่ตูมนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับคุณ ใช่ครับคุณสามารถเปิดมันลงไปได้จากข้างในเหมือนกันแง่ ก็จะเหมือนขา landing gear หนึ่งเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณโผล่มาอยู่ในห้อง cargo ใช่ไหมคุณดึงคันโยกนี่ได้นะครับ มันก็จะเปิดลงไป คือ access ได้ไปคันโยกอ่ะจะแปลกดีเหมือนกัน <laughs> โอเคโอ้สูงไปหน่อย มันกดได้2จุดอ่ะอันล่างอันนี้เนี่ยเป็นฝา <laughs> คือโยกได้ แต่ฝาน่าจะ access ไม่ได้นะครับอ๋อ กดไม่ติดโอเคช่างมันก็ได้ทั้งสองฝั่งนะครับทำเหมือนกันเลย นะสามารถดูข้างนอกได้ โอเคหมดละไปห้องบินเรา ถือว่า กว้างนะ แต่ผมว่ายานอะราคาคงราคาเดียวกับไอ้ Non Cutter นะครับ <laughs> โอเคเรามีฟิล สะพานไฟตรงนี้นะครับ Access Component ได้จากตรงนู้นกับตรงนี้นิดหน่อยนะครับแต่ Component พวกนี้เรายังไม่สามารถทำอะไรได้นะครับแต่ให้รู้ว่ามัน Avionics ตรงนี้ได้ โอเคนั่งเก้าอี้กัน มุมมองของนักบินก็จะเหมือน A1 เลยเหมือน Spirit เป๊ะเลยนะครับ มุมมองเคลียร์นะครับถือว่าดีดีมากๆอาจจะมองข้างล่างไปไม่ได้นิดหน่อยแต่ไม่สำคัญมีจอ FD 2 ตัวนะครับ โอเคถ้ามองไปทางขวาคุณก็จะเห็น ปืนคุณเนาะ นี่นะได้ แน่นอนว่าถ้าเกิดคุณเปิด gimbal mode ก็เห็นปืนโยก นี่ก็ถือว่าดีนะครับ โอเค Engine on
Engines on. Shields off. Shields on.
Engine on แล้วชิวไม่ทำงาน
On.
โอเคช่างมันดูก่อนกัน จานลำนี้มี VTOL Mode นะครับคุณเห็นว่าที่ปีกมันพับอยู่นะครับ ถ้ากดปุ๊บมันก็เก็บเข้าไป แต่ผมไม่เห็นว่าปีก VTOL เนี่ยมันจะทำงานเอฟเฟกต์หรืออะไรนะหรืออาจจะ bug อยู่ก็ได้ในวันที่ผมถ่ายนะครับ เพราะว่ามันจะต้องทำเหมือน ใช้งานเหมือนตัว Spirit นะครับ ใน Spirit เนี่ยไอ้ VTOL ที่อยู่ที่ปีกเนี่ย ถ้าพับลงมามันก็คือทำงานเป็นแนวตั้ง แต่ถ้าพับลงไปเนี่ยมันก็จะทำงานเป็นแนวนอนนะครับก็สามารถใช้สไลด์ไปมาได้แต่อันเนี้ย ผมยังไม่เห็นเอฟเฟกต์นะครับไปมาแล้วก็ต่อให้ไอ้เครื่อง VTOL มันหลุดไปเนี่ยยานเราก็ยังสไลด์ได้ปกตินะครับเพราะว่า เรามี RCS ติดอยู่ที่ตัวนะครับ นะ โอเค แล้วการขับลำนี้เป็นไงกัน สำหรับผมถือว่าควบคุมง่ายนะครับอัตราเร่งถือว่าดีนะครับดีมาก เร่งได้ค่อนข้างไว มา อย่างว่าแหละผมอาจจะเล่นมานานขับอย่างนี้ได้สบายๆ คือ speed ในการเบรก ก็ถือว่าไวนะครับการเปลี่ยนทิศทางสไลด์ไปมามันไม่ไหลนะครับ หันไปมาก็ถือว่าหยุด โอเคไป nav mode จะรู้ว่า top speed เท่าไหร่ นี้ 6G อ่ะเร่งในชั้นประกาศใหม่ 10G นะครับอ่ะเมื่อกี้ผมเบรก โอเคอ่ะเร่งใหม่ maximum speed boost เร่งสูงสุด 8G โอเคเราไปลองบนอวกาศนะครับ โอ้ในสมอง แล้วก็ลอยขึ้นไปเลย ก็คุณเดี๋ยวว่าmax speed นะ speed limit อยู่ที่ 1,225 ถือว่าสูงเนาะ ก็ไปอาจจะเป็นเรื่องปกติแต่สำคัญอยู่ที่ว่าอัตราเร่งนะครับ มันเร่งได้เยอะแล้ว โอเคอยู่โอกาสเรียบร้อยอ่ะเร่งใหม่ 17G นะครับสูงสุดตัวละครหน้ามืดเลย สุดละ 1,225 นะครับเร็วเร็วมาก เวลาเบรกก็ไม่ต่างกัน ผมว่ายานมันน้ำหนักเบาแหละแต่ว่าเราก็ความเร็วค่อนข้างดีนะครับ โอเคถัดมาข้อดีหลังอย่างหนึ่งของยานลำนี้อ่ะถ้าอยู่ใน gun mode เนาะ flight mode คุณเห็นว่าผมโอนพลังงานไปทั้งหมดเนี่ย ไปที่ได้ทุก system เลยนะครับตัวที่มีพลังงานเหลือโดยที่คุณไม่ต้องเปลี่ยน component อะไร นั้น การ management ยานลำนี้เรื่องพลังงานอ่ะ ไม่สำคัญเลยนะครับเพราะคุณสามารถทำได้ทุกอย่างนะครับ ปืนก็มีกระบอกเดียวเนาะเป็นไซส์4ถ้าเป็นอันนี้เป็น repeater มีอยู่75นัดก็ยิงลากยาวไปเลยนะครับ โอเคบางคนอาจจะบอกว่า firepower มันอาจจะไม่สูงพอมันก็คงจะอย่างนั้นแหละแต่ คอนเซ็ปต์ยานมันไม่ได้เอาไปตบตีชาวบ้านเขานะครับปืนมันมีเอาไว้แค่ จิปาถะนะครับ ป้องกันตัวนี้หน่อยในไซส์เดียวกันเนาะ โอเคครับ ก็จบกันไปกับยานลำใหม่นะครับ Interpid นะครับอ่ะเอามาถ่ายให้ดูก่อนนะว่าเป็นยังไงนะเป็นยาน starter นะ ผมคิดว่าคงเอามาแข่งกันน้องคัตเตอร์นะครับ ราคาคงไม่สูงเนาะด้วยสรรพคุณที่มีอยู่เนาะ เป็นยานที่ผมมองว่าเด่นในเรื่องของความเร็วนะครับ สู่ความถึกเนี่ย ก็ถ้าเป็นที่ตัวถังก็น่าจะเป็นการถึกแบบพิเศษก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ โอเค ยานบางคนอาจจะมองว่า ugly ไปหน่อยแต่ว่า ก็คงจะชินๆนะครับ เผลอๆ ถ้าเกิดว่าคุณเคยเล่นเกม Homeworld มาก่อนผมว่าน่าจะเคยชินแล้วว่ามันก็เหมือน Homeworld แหละยานมันเอียงไปทางซ้ายหน่อยนึงเนาะ มันก็ไม่หน่อยอะเวลาลงอะไรต่างๆก็เอียงๆตาก็จะไปเป๋หน่อยนะครับ โอเค แต่ยานมันใช้พื้นที่คุ้มดีนะ โอเค งั้นคลิปนี้จบเพียงครับ เอาเจอคลิปไปนะครับ